โอ้ยทุกคนอยากเลี้ยงลูกสอดอยังปิ้นไปหมดแล้ว
โอ้โหนี่ถ้าเป็นบีเป็นนักฟุตบอลนะเล่นบอลไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไม
พอล้ำหน้าพอล้ำหน้าพุงแม่งนำนมแล้วอ่ะ
ก็ไม่ดีหรอน่ารักออกนมไม่มีก็แค่จับพุงเล่นไง
โอ้โห อ๋อนมไม่มีจับพุงแทนละกันจับพุงแทนละกันอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออเอางี้ดีกว่าบีพาแดกกับด้ายมาไปทั่วแล้วพากินอาหารอร่อยอ้วนๆก็เยอะแล้วเอางี้ดีกว่าเรามาทำ challenge กันดีกว่ากินลดพุงเออกินลดพุงบี
กินลดพุง
ใช่
กินยังไงวะมันจะลดพุง
อ้าวก็กินแบบนับแคลกินแบบอาหารที่ทำให้อิ่มแต่ว่าแคลน้อยไงอาหารที่แบบไม่ดูอ้วนอ่ะแต่บาง
อ๋อ หน้าตาดีอร่อยแต่ไม่อ้วน
คุณนึกถึงอะไร
โอ้ยผมหมอสลัดอ่าเค้กแม้เค้กที่แบบมันกินไม่อ้วนอ่ะ
เออสลัดต้อง มี
มีด้วยเหรอ
มีเขาเคยกินอยู่ตรงมอเตอร์โชว์มีผู้ชายซื้อมาให้มีผู้ชายซื้อมาให้เป็นเค้กแบบผลไม้คนเบาหวานกินได้ด้วย
อ๋อ อ๋อ งั้นมึงไปเองเลย
อ้าวทำไมก็มันเป็นเรื่องอดีตเป็นคนยึดถือเหรอคุณเป็นคนยึดถือเหรอ
อ๋อมีไอติมเขาชอบกินไอติมร้านหนึ่งเป็นไอติมแบบโยเกิร์ต low fat
เออ ไม่มึงพาผู้หญิงไปกินที่ไหนมึงพาผู้หญิงไปกินที่ไหนเป็นคนยึดถือเหรอคุณเป็นคนยึดถือเหรอเออมีอีกอันร้านหนึ่งมันจะเป็นแบบอาหารเหมือนอีสานเว้ยแต่มันเอ็กกับญี่ปุ่นแล้วยำขนมจีนอร่อยสัสอันเนี้ยแคลน้อยวันนี้เราทำ
ฮะ อ่า
challenge คือแต่ละที่ต้องแคลน้อยโอเคปะตามนั้นดิวฝากคลิปนี้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยแท็กเพื่อนไปกินด้วยกันแท็กเพื่อนชวนกันลดความอ้วนด้วยอย่ามัวแต่แดกลดด้วยอีดอกลดด้วยอีดอก
แดกอะแดกได้แต่ถ้าเราเลือกแดกเราก็ไม่ค่อยอ้วน
แต่ทุกวันนี้ที่อ้วนอ่ะ
เพราะแดกไม่เลือก
เขาแดกไม่เลือกอ่ะพี่ไว้ยังมีอะไรจะบอกไหม
เป็นเด็กอ้วนมันดูไม่ดี
แน
อ่ามาเป็นเด็กพี่ไหมละจ๊ะมาเป็นเด็กพี่ไหมละจ๊ะเฮีย
่ มุกโคตรเก่าบอกเลยแต่เขาจะบอกบีเหมือนกันนะว่าลดความอ้วนแล้วเพลียลดความเฮี้ยลงก็ได้ค่ะ
ไม่สิครับ
ฉันจะลดแก กินลดพุงแฮชแท็กไป ลดเหนียงไว้ได้ไหม กินอะไรดีแพนด้าอุ้ยอันนี้น่ากินน่ะ สลัดผลไม้ เอานี้แหละเอาซุปฟักทองค่ะน้ำเปล่าสามที่เดี๋ยวมาอีกคนนึงจอดรถอยู่
อ่ะทุกคนกว่าจะหาที่จอดรถได้มาสยามนะหาที่จอดรถยากมาก หิวมากแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไปเดี๋ยวเราไปกินกัน
อันเนี้ยเขาบอกแคลต่ำ
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
สลัดสาหร่าย
สลัดสาหร่าย
เออแคลต่ำมากอันเนี้ยอันเนี้ยอุ้ย
เฮ้ย ไม่ไม่เขาชอบอันนี้มากงากับอัลมอนด์ใช่ปะ
จริงเหรอ
นี่คืออัลมอนด์
อันมึงก็แดกแต่งากับอัลมอนด์ดิมึงก็แดกแต่งากับอัลมอนด์ดิ
คืออัลมอนด์ คนไปเหรอคนไปเหรอ
นี่สลัดอันเนี้ยอิ่มแต่ไม่อ้วนถ้าใครกินอ้วนแล้วให้ถีบเลยเอาจริง แดกกับด้าย เค็มๆอ่ะรสรสชาติจีนอ่ะไม่ผักปังทุกคน
คืออะไรผักปัง
เคยเล่นขายของละตอนเด็กๆอ่ะเราจะเอาผักปังอ่ะมาหั่นเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลวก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 
โตมาเขาก็เล่นแต่เกมบอยเครื่องเพลง
โตมาได้ไม่เล่นอ่ะได้เล่นผู้ชายได้เล่นผู้ชาย
กูขิงแม่งแม่งก็จะขิงกูคืนให้ได้เลย
เดี๋ยวกินนี้ดีกว่าอันนี้ไฮไลท์เลยสลัดผลไม้
อืม อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะสดชื่นมากเลย
อืม
อันนี้ดีกว่า มันต้องราดใช่ไหมบี
อืม
นี่ เดี๋ยวนึง
อ่ะน้ำลายน้ำลายหยดเลยอะน้ำลายหยดเลยอะ อืมอันนี้แคมเปญเลยนะกินลดพุง
เออ
เออถ้าอ้วนนี่ถีบเลย
เดี๋ยวถ้ากินไล่ลุงได้ปะเดี๋ยวถ้ากินไล่ลุงได้ปะ
มันจะกินอะไรอ่ะโอเลี้ยงหรือข้าวมันไก่โอเลี้ยงหรือข้าวมันไก่
โอ้โหไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> กลัวมีพุงใช่ไหม
กลัวมีพุงฮะ
เออกินอันนี้ดีกว่าแคมเปญนี้กินลดพุง มีว่าแต่ละจานนี่แคลเท่าไหร่จานนี้น้อยนะอันนี้ประมาณสองร้อยแคลอันนี้น่าจะประมาณร้อยกว่าแคล
อืม เฮ้ยอันแต่นี้มีครีมแต่ครีมเขาก็น่าจะเป็นแบบ
ครีมไข่อ่ะเพราะเขาออร์แกนิกนี่ยิ่งน้อยเลยมันประมาณร้อยนิดๆอ่ะวันนี้เรากินสี่จานก็ประมาณสี่ห้าร้อยแคลเฮ้ยอีกรสช่องกะทิสดเส้นต้นข้าวสาลีอ่อนปราศจากแป้งลองลองเอา โอ้ โห หอม แหมไปต่อค่ะบอกเลยว่าแดกกับด้ายเราต้องแบบไปให้สุดตอนนี้เราก็กินลดพุงกันทั้งวันนะคะบอกเลยว่าเมนูที่เราจะพาไปกินเนี่ยก็เหมือนเดิมต้องไม่อ้วนนะคะแล้วก็ต้องอร่อยฉะนั้นถ้าเกิดไม่อร่อยด้ายไม่แดกฉะนั้นไม่ต้องมาตามกับแดกกับด้ายโอเคร้านนี้ได้ชอบกินมากที่สยามเขามีชั้นสองเหลือใจ
อ่า เหลือใจ
ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวของมาจ้าง
ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านนี้เขาบอกว่ามันมีสลัดแล้วก็มันเป็นน้ำแบบปลาร้าซึ่งได้อะมันชอบ ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> รถสตาร์ทไม่ติด
คันนี้มันก็เคยเป็นอยู่แล้วนะไอ้เรื่องแบตเตอรี่อ่ะ
โอ้ใครจะไปรู้อ่ะถามอ่ะทุกคนใครจะไปรู้ว่ารถเป็นอะไรอยู่ดีสตาร์ทไม่ติด
แล้วทำไงอ่ะ
โอ้โทรเรียกช่างดิครับ
อืมก็โทรเรียกช่างอ่ะ
อืม
ชอบแม่งแบบเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย เอออารมณ์เสียทำไมวะก็บอกว่าโทรเรียกช่าง งั้นบีโทรเรียกช่างเลยเดี๋ยวเขาไปนั่งรอ
สไตล์สอดอรอด้วยกันไม่ได้ต้องไปนั่งแอร์เย็นเย็นแอร์เย็นเย็น
ไม่บีรู้อ่ะ
ไปเลยเดี๋ยวเขาอยู่คนเดียวได้ไม่ต้องห่วงเขาหรอก
ให้พี่ไว้จัดการหน้าที่ผู้ชาย กินลดพุงวันนี้ไม่ได้ช่วย ไปแล้วอ่ะความอร่อยก็ต้องต่อเนื่องนะคะยังไม่จบยังไม่จบวันนี้มันไม่น่าไปถึงไม่ถึงสามร้อยแคลอะที่กินไปอะนะแต่ว่าได้ความอิ่มเราขอพักกินกาแฟแป๊บนึงหลังจากที่รอพี่ไว้ซ่อมรถเราเป็นผู้หญิงสวยๆนะปล่อยให้ผู้ชายเขาทำกันงานอย่างเงี้ยเรามานั่งกินกาแฟรอเฮ้ยแกเคยกินกันยังกาแฟส้ม อืมเฮ้ย พี่ทำได้ไง อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
ไม่เคยกินกาแฟกับส้มกาแฟน้ำส้มอ่ะแล้วคือกาแฟเขา drip แบบเขา drip จากน้ำเย็นอะไรของเขาไม่รู้อ่ะเขาขายของอ่ะเฮ้ยดีดีพี่เขาบอกว่าตื่นแน่นอนตื่นชัวร์ นี่อร่อยว่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรครับผม
ยังอ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย
เออเราเป็นอะไรอ่ะ
พี่เขาบอกว่าแบตมันเสื่อม
แบตเสื่อมทำไมไม่เช็คก่อนออกมา
คุณรถคุณน่ะคุณไม่เช็คเลยใช้อย่างเดียวเลย ตายแล้วนี่ทุกคนดูไว้นะเป็นแบบได้ไม่ได้เลยนะคือแบบรถตัวเองไม่เคยเช็คแบตไม่เคยอะไรเลย
คือผู้หญิงอ่ะเวลาขับรถอ่ะมันไม่รู้หรอกว่าอะไรยังไงรู้รู้แค่ว่าน้ำมันหมดรถเป็นยังไงรถสตาร์ทไม่ติดอ่ะแค่ตอนออกมาแค่นั้นแหละหลังจากนั้นคือตามชะตากรรมเลยทุกวันนี้ก่อนออกจากบ้านนะเปิดตารางก่อนไม่ใช่ตารางงานนะตารางชาร์ตสีสีมงคลคืออะไรสีมงคลคืออะไร
โชคดีโทรไปเนี่ยพี่เขามาซ่อมให้ได้เนี่ย
อุ้ยอันนี้บีเอามาจากไหนอ่ะ
บีไม่เห็นนะเนี่ยโลโก้อะไรครับ
กูดเยียเหรอ
ของกู๊ดเยียคือผมกับด้ายอ่ะเพิ่งไปเปลี่ยนยางอันนี้มาตอนประมาณปลายปีที่แล้วแล้วก็ใช้ยางของกู๊ดเยียตอนนี้กู๊ดเยียเขามีบริการ Worry Free Assurance เออ Worry Free Assurance อ่า
อะไรนะ Worry Free Assurance
ใช่เป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยสตาร์ทไม่ติดอะไรก็โทรหาพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาก็มาซ่อมให้
ซ่อมอะไรบ้างอะคะ
เอ่อรถเสียสตาร์ทไม่ติดแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหาย
หมดเลย
ยางแบนใช่ครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทยครับ
ถ้าต่อไปนะบีรถยางเบนยางแตกที่ทางเปลี่ยวๆกลางคืนอะไรอย่างงี้นะบีก็แค่โทร call center นี่เลยเดี๋ยวทิ้ง call center ไว้ให้ตรงนี้แล้วบีไม่ต้องโทรหาเขาด้วยนะแล้วบีไม่ต้องโทรหาเขาด้วยนะโทรหาพี่เขาเลย
จริงเหรอ
เขาจะนอนเขาจะนอนกลางคืนน่ะ
อันนี้คือได้มาจากยางใช่ปะ
ใช่
นี่เราเปลี่ยนใช้ยางกูดเยีย
โหนี่ยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ยว่าเปลี่ยนยางกู๊ดเยียรถคุณนะเนี่ยยางก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนของอะไรแบตเสื่อมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยเนี่ย
ไม่รู้ รถที่บ้านมีหกคันมึงให้กูจำ detail ทุกอย่างอ่ะไม่ได้ทุกวันนี้ทำงานแล้วก็ใช้เงินค่ะจบแล้วนี่ก็ใช้พี่เขานี่อะไรนะคะ Warranty Assurance เหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ Worry Free Assurance เออ
อันนี้มั่วแล้ว
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราต้องขอบคุณเขาเราจ่ายตังค์ปะ
ไม่ต้องฟรี
ฟรี
เอาก็เราใช้ยางกู๊ดเยียไง
คือเปลี่ยนยางแล้วได้บริการอันนี้
ใช่เออ
ทุกคนมันฟรีมึงรู้กันยัง
เออนั่นแหละเนี่ยรู้ไว้ซะแล้วก็ไปใช้ยางของกู๊ดเยียซะจะได้บริการดีๆแบบนี้วันนี้ขอบคุณพี่มากครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ต้องขอบคุณนะจริงๆเพราะนึกว่าแบบจะต้องจ่ายตังค์เลยนะนึกว่าแบบจะต้องจ่ายตังค์เลยนะ
เออ เออ ใช่ไป
ไอ้ลองสตาร์ทดีได้ไหม
เย็ดเย้
ไปต่อไปต่อไปต่อแดกกับด้ายร็อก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  อันนี้อะไรไรเบอรี่เหรอ High antioxidant ว่ะ low fat antioxidant ก็คืออย่าออกไปเต้นนะ เดี๋ยวจะโดนฝุ่น
ฮะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
ห้าม dance นะ anti anti เลย
ห้าม dance antioxidant
อืม
อย่าออกไป dance นะ อย่าออกไป dance นะ
ออกไป dance
อุ้ยนี่น่ากินมากเลยอ่ะบี
นี่เมื่อกี้เขาสั่งอันนี้ไป
เออ อันนี้อร่อยมากเขาบอก Passion fruit Earl Grey
<laughs> ขออีกทีดิ
Passion fruit Earl Grey
ลิ้นลิ้นลิ้น
นี่น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ต้องให้เจ้าถิ่นพามากินนะคะว่าคนออร์แกนิกแบบเราต้องเหมาะกับของออร์แกนิกแบบเนี้ย ออร์แกนิกเย่
ออร์แกนิกเย
เฮ้ยนี่เขาบอกแนะนำเมนูนี้โอเค
อันนี้คืออะไรครับ
ไม่รู้ อันนี้วางแล้วกัน
อ๋อนี่เค้กเขา
อันนี้น้ำผึ้งเค้กน้ำผึ้งอร่อยมาก อันนี้เป็นไอซ์การ์เด้นอันนี้มันมีมีอะไรบ้างวะคะน้า
อืม
ไม่มีคะน้าแน่ๆเลยมีกล้วยเป็นคนชอบกินกล้วย มีแอปเปิลแล้วก็มีเซียเซียคืออะไรวะคือเม็ดเม็ดเซียเหรอเม็ดป๊อก
เชียร์ที่อยู่ข้างฟิวเจอร์
อ๋อถูกต้องถ้าอย่างนั้นก็ไปแดกรังสิตเลยถุยถุย
เฮ้ยอันนี้เขาหลอดเขายังเป็นไม้เลยนะดูดิเห็นป่ะเป็นไม้ไผ่
อืม อืม
อร่อยไหมเฉียบไหม นี่ครับอันนี้ Tropical Aromatic
อืมเขาบอกว่าหลอดเนี้ยย่อยสลายภายในห้าปีไม่ไม่ไม่แบบโลกโลกอ่ะ
สดชื่นว่ะ
ขอชิมหน่อยดิอืม
เขาเลือกไม่มีผิด เฉียบป่ะ อือ
เดี๋ยวขอชิมอันนี้หน่อยอันนี้คืออะไรวะ
ซูเปอร์เบอร์รี่
ซูเปอร์เบอร์รี่นี่แอมชอบกิน เขาจะให้มาอย่างนี้แต่อย่าเพิ่ง <gasps> ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ขอถ่ายรูปก่อนแอมถ่ายให้หน่อยต้องทำเป็นเผลอๆด้วยนะ อ๋อฮะฮะอ๋อฮะฮะอ๋อฮะฮะ แต่ละรูปดูไม่ได้ จริงเหรอ
หนึ่ง
พวกคุณเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย จะได้กินยังเนี่ยแต่ก่อนด่าแต่กูนะผู้หญิงนู่นนี่นั่นแบบเนี้ยผู้ชายแล้วมันเป็นยิ่งกว่ากูอีก
อะไร แป๊บนึงดิ
ไอ้เหี้ยมึงแดกกันขนาดเนี้ยมึงยังไงพุงก็ไม่ลดต่อให้มันเป็นออร์แกนิกหรือว่าเป็นแบบว่าธัญพืชหรืออะไรต่างๆนี่จะถ่ายรูปสวยอะ
โอ้โหเป็นไง
เฮ้ยสวย
เอ้ยนี่นี่โชว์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 เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยได้
อ่ามาขอชิมขอชิมอันนี้ก่อน
ขอชิมเค้กทุกคน อืมซุปเปอร์เบอร์รี่มีกล้วยมีเบอร์รี่มีอะไรต่างๆสามแก้วเนี้ยชอบอันนี้คือเขาบอกว่าร้านนี้เป็นอะไรนะเค้กไม่อ้วนใช่ไหม
เค้กเป็นแบบที่กินแล้วไม่อ้วนเราเห็นว่าอะไรมันน่ากินเราก็บอกน่ากินเห็นอะไรอร่อยเราก็บอกอร่อย
ให้มันเข้าคอนเซ็ปต์กินลดพุง
อืม
อุ้ยอันนี้เป็น passion อะเค้กเขาเป็นแบบเนี่ย
โหกินกินทั้งลูกไปเลยเหรอ
อืมอร่อยอ่ะ
คุณกินสองลูกไปเลยไม่แบ่งเค้กเหลือตั้งเยอะ
เออนึกว่าเป็นห่วงกู
โอ้โห
ขอชิมอันนี้ชีสเค้กน้ำผึ้ง
อ่ะเขาป้อนให้
ไม่เขาไม่อยากกินตรงนี้เขาอยากกินตรงที่มันมีน้ำผึ้งไปกินชิ้นนั้นไปก่อน อุ้ยมาคำนี้เลยร้ายกาจแน่นอนชิ้นเนี้ย อือหือ โคตรอร่อย
คือเค้กอ่ะกินเข้าไปมันจะหวานน้ำผึ้งแต่ว่ามันจะแบบมีความเปรี้ยวปลายๆใช่ป่ะ
อืม อืมมีกากน้ำผึ้งกินไหม ฮัลโหลร้านนี้นาคนิวาสซอยห้านั่นแหละชื่อร้านไม่ได้อยู่รู้สึกไม่ผิดเลยกินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ผิดเลยเพราะมันไม่อ้วน
อร่อยไหม ถามอะไรไม่เกรงใจนี่เลยเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้บอก
เออไปกันต่อยัง
อ่ะ อันนี้ที่ไปที่มาคือยังไงนะ
อันนี้เมนูนี้เขาบอกว่าลิซ่าแบ็คพิงค์สั่งอันนี้
จริงเหรอ
เรากินตามลิซ่า
อันนี้ร้าน Fizzy Frozen Yogurt อยู่ตรงแถวเอกมัย
เอกมัยสิบสองป่ะ
เฮ้ยดูวันนี้อร่อยมากเลยฝากเงินนี้ก่อนอันนี้
ไอศกรีมโยเกิร์ตแบบ low fat ไขมันต่ำอร่อยไหม
อร่อยมากสดชื่น
กินแล้วก็ไม่อ้วนเพราะว่ามัน low fat
แต่เป็น low fat ที่อร่อยมาก
มันไอติมเหมือนกัน
แต่มันเป็นท็อปปิ้งเปลี่ยนเปลี่ยนไปไม่หวานเลี่ยนไม่มันสดชื่นและอร่อย
วันนี้คือเรากินข้าวอิ่มกินขนมอะไรอิ่มทั้งวันเลยแต่พอมาตบท้ายด้วยไอติมนะคือแบบเฉียบ
มาก เลยอ่ะเฮ้ยแล้ววันนี้เรากินไปกี่แคลแล้ววะ
วันนี้ทุกคนเราพาไปกินแบบทั้งหมดเนี่ยจนถึงร้านนี้สี่ร้านมันเยอะนะที่เราสั่งมาแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกินแล้วมันไม่อ้วนมันไม่ต้องสนใจแคลมากก็ได้เว้ยแต่มันรู้สึกว่าใจมันบอกว่ามันไม่อ้วนมันก็คือไม่อ้วน
คือคนปกติก็จะไม่กินเยอะเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยคือกินร้านสองร้านไม่ก็อิ่มแล้วก็ที่สำคัญคือที่เรากินเยอะให้ทุกคนได้เห็นคือเราหาร้านเด็ดมาให้กันทุกคนแล้วดังนั้นคือถ้าเกิดผ่านแดกกับด้ายคือแดกได้ชัวร์อย่างเงี้ยไม่ผอมไม่ได้แล้วลดพุงนะจ๊ะนี่บอกเลยว่า
ใช่
challenge นี้สำเร็จนะคะเกือบไม่สำเร็จแล้วอีดอกร้านที่สองรถพังไม่เช็ค
รถบีแหละโอ้โหพวกเล่นไม่เฮกเลยก็คือวันนี้คือความโชคดีของเราที่เราใช้ยางของ Goodyear เพราะตอนนี้เขามี Worry Free Assurance เป็นบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ช่วยเราถ้าไม่ได้บริการดีๆแบบนี้ครับเราก็คงจะจบอยู่ที่ร้านที่สองภารกิจของเราก็คงจะไม่สำเร็จ
สำหรับคลิปนี้คนที่กำลังลดความอ้วนแบบได้อยู่กินแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องความอ้วนอีกต่อไปเนี่ยจะได้มี guideline
ว่าจริงๆอ่ะการลดความอ้วนเราไม่แนะนำให้อดอาหารนะแต่เราแค่ต้องรู้จักกินรู้จักเลือกกินเพื่อพุงของเราทุกคน
ก็นั่นแหละตามนี้ก็คือแดกกับด้ายแล้วก็กินลดพุงกับ challenge ของเราก็
สำเร็จ สำเร็จไหม
happy เรียกว่า
happy
happy เกือบจะไม่ happy แล้วมึงเอาเป็นว่าใครที่อยากให้เราไปแดกที่ไหนอย่าลืมพิมพ์มาบอกด้วยแล้วก็แฮชแท็กไปเลยว่าแดกกับด้ายแต่แบบคลิปนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วย บ๊ายบาย
Burning the bridge that keeps us.